LEB2 ในแบบ Mobile Version นักศึกษาสามารถใช้งานระบบ LEB2 ผ่านทางมือถือในรูปแบบของ Mobile Version แบบออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล อี บี ทู ดอท เค เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช จากนั้นล็อกอินเข้าสู่ระบบ เลือกคลาสที่นักศึกษาเรียน ทางแถบด้านซ้ายมือ นักศึกษาสามารถคลิก Watch Live เพื่อเข้าเรียนแบบออนไลน์สด Assessment Activity นักศึกษาสามารถตรวจสอบการบ้าน และ quiz ทั้งหมดที่อาจารย์สั่ง พร้อมทั้งส่งการบ้าน ทำ quiz และดูคะแนน quiz ได้ Learning Activity นักศึกษาสามารถตรวจสอบกิจกรรมการเรียนรู้ที่อาจารย์สร้างขึ้นได้ ที่ Attendance นักศึกษาสามารถเช็คชื่อเข้าห้องเรียนผ่านมือถือได้ โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือพิมพ์รหัสตัวอักษร Discussion นักศึกษาสามารถสร้างกระดานเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือสอบถามเรื่องต่างๆ กับอาจารย์ หรือนักศึกษาด้วยกันเองได้ Survey นักศึกษาสามารถตรวจสอบและทำแบบสำรวจที่อาจารย์กำหนดไว้ผ่านมือถือได้ นอกจากนี้ นักศึกษายังสามารถ Edit Profile เปลี่ยนภาษา เปลี่ยนจากรูปแบบมือถือไปเป็นแบบคอมพิวเตอร์ และพูดคุยสอบถาม หรือแจ้งปัญหาต่างๆ กับพี่ๆทีมงาน LEB2 ได้